มีงอนเหรอ มีงอนเหรอ เฮ้ย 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 ไม่ได้มีอะไรเลย แมวอยู่เฉยๆ กินเกี๊ยวไหม เกี๊ยวปลา กินเกี๊ยวปลาไหม สี่ทุ่มแล้วใครเขากินกัน สี่ทุ่มประมาณนี้ต้องกินอะไร พิซซ่า อย่า โอ้ สูงจังเลย สูงจังเลย ธรรมดาที่ไหน เฮ้ยมันมีแมวตัวหนึ่งอ่ะ จากชลบุรีอ่ะลูก แบบนี้เลยอ่ะ ไปปีนขึ้น เออ เก่งมาก อืม ไป นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาไหม ลงมาไหม ทำไมเตรียมจะกระโดดขึ้นข้างบนใช่ไหมหืม พี่นำโชค จะไปไหนคะ จะไปไหนลูกเบบี โอ้ย โอ้ย มีความหวังหน่อยนึง มีความหวังหน่อยนึง อ่ะกระโดดลง อ่ะมีความหนัง ความหวังหน่อยนึง อุ้ย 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 พอแล้วไหม พอแล้วไหม อ้าว หมุนไปหมุนมา หมุนไปหมุนมาคืออะไร คืออะไรเบบี เบบี ไป จะไปไหน <laughs> อยากออกใช่ไหม <laughs> ใช่สิ อิสระมันอยู่ข้างหน้าแล้วไง ใช่ไหม อิสระมันอยู่ข้างหน้าแล้วไง เฮ้ย เราอ่ะเป็นคนเลี้ยงเธอมา ถ้าเราตามเธอไม่ทันอ่ะ มันก็ไม่ใช่เราแล้วไหม เข้าใจไหม เราอ่ะเป็นคนเลี้ยงเธอมา หืม หืม เหมือนคำว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนรู้ไหมความหมายคืออะไร ความหมายคือ เราอะดื้อมาก่อนไง ไอ้ที่เธอเคยทำอะเราก็ทำมาก่อนทั้งนั้น <laughs> จริงไหม จริงไหม คำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนความหมายมีอยู่แค่นี้ละลูกอืมใช่ไหม อืม ใสๆซื่อๆใช่ไหม ใสๆซื่อๆอ่ะ อ่ะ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 ทำตัวใสอยู่ ใสล่ะ <laughs> ถูกไหม ทำตัวใสอยู่ อืม จริงไหมจริงไหม นี่แหละมันเป็นเทคนิค อืม ไปแล้ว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 อืม ไปแล้ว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 อืม ไม่ต้องเลย อืม เตรียมลงมาไหม โอ้ย